สวัสดีครับ ทุกท่านวันนี้ วันนี้ทางเพจจะ มาอธิบายการ ฟิตเครื่องนะครับ ของรถจีน เครื่องตัวนี้อยู่ในรถหลายรุ่นก็คืออยู่ในเฮลิอยู่ใน หางชาตระกูลรถจีนทั้งหลายแหล่นะครับก็คือจะเป็นฝาครอบประมาณนี้ ส่วนเรื่องอะไหล่ที่ หาไม่ได้หายากก็จะมีชาร์ปที่หายากก็คือ ชาร์ปจะเทียบใส่กับ ของโคมัสุ ชาร์ปข้อเหวี่ยงนั้นก็คือเทียบใช้กับ เครื่อง สี่ ดี เก้าสิบสี่ แล้วก็ สี่ ดี เก้าสิบห้า ชาร์ปข้อเหวี่ยงหรือที่เขาเรียกว่าชาร์ปอกก็คือใส่กับ สี่ ดี เก้าสิบสี่ แต่ชาร์ป สี่ ดี เก้าสิบสี่ นั้น รูน้ำมันจะไม่ตรงก็คือ ตัวนี้ก็ถ้าจ้างลงกลึงเจาะ ก็จะเสียเงินเราเจาะเองครับก็คือเจาะตรงกลางนี้ใช้สว่านเจาะ ทาบลงไปแล้วก็ใช้เหล็ก ตอก mark mark แล้วก็เจาะ ก็คือชาร์ปอกตัวนี้ก็จะใช้ ชาร์ป สี่ ดี เก้าสิบสี่ นะครับ แต่ชาร์ปก้านก็คือตรงนี้ชาร์ปข้อเหวี่ยงชาร์ปก้านสูบ ชาร์ปก้านสูบจะใช้ ชาร์ป ของ สี่ ดี เก้าสิบห้า นะครับผม แต่ร่องเขี้ยวจะไม่ตรงก็คือจะต้องไปจ้างลงกลึงอีก เขาเรียกว่าสับเขี้ยวให้กลับมาอีกฝั่งหนึ่งเพื่อให้ใส่ชาร์ปตัวนี้ได้ โอ้หลายขั้นตอนนะครับ ส่วนแหวนลูกสูบ อ่า ส่วนแหวนลูกสูบนี่ก็สั่ง ทำแล้วก็สั่งซื้อ อ่าเป็นของรถจีนนะครับ ลูกสูบก็จะประมาณนี้ ลูกสูบเบอร์เก้าสิบนะครับก็คือ สี่เก้าศูนย์นั่นแหละก็คือเก้าสิบ ส่วนหมวกวาล์วที่ว่าหาไม่มีก็คือหมวกวาล์วตัวนี้ หมวกวาล์วใช้ของ แอล สองร้อย นะครับไซโคน หมวกวาล์วก็ไปเทียบกับ แอล สองร้อย นะครับ อาการที่พบบ่อยของเครื่องเครื่องนี้ก็คือน้ำเข้าเครื่อง ถ้าความร้อนขึ้นนะครับผมส่วนมากน้ำจะเข้าเครื่องทันที เพราะว่าปลอกสูบรุ่นนี้เป็นปลอกสูบบ่าบนนะครับมียาง liner ก็ คำว่ายาง liner ก็คือจะมียาง O-ring ที่อยู่ในปลอกสูบกั้นระหว่างน้ำกับ แรงดันแรงอัดอากาศของเครื่องนะครับ ทริคในการดูก็จะมีเท่านี้แล้วก็เรื่องตาน้ำ ต่างๆ ใต้ฝาสูบจะมีตาน้ำอยู่สองตัวเป็นตาน้ำเบอร์ยี่สิบ นะครับเปลี่ยนด้วย ประเก็นฝาสูบเนี่ยสั่งทำ ไม่มีขาย นะครับ ประเก็นฝาสูบดูง่ายๆประเก็นฝาสูบ จะทำก็ต้องหา จุดเสียให้เจอนะครับ ก็คือตัวนี้อ่า มันจะมี ที่เขาเรียกว่ารอยมันเล็ดจากประเก็นก็คือเนี่ยฝามจะโก่งนิดๆเนี่ยก็จะเกิดปัญหาเรื่องความร้อนขึ้นพอปัญหาเรื่องความร้อนก็ ยางโอลิงที่อยู่ใน ปลอกสูบนั้นจะหดพอหดแล้วก็น้ำก็เข้าเครื่อง ซื้อยางโอลิงธรรมดาใส่ไม่ได้นะครับต้องเป็นยางโอลิง อ่าทนร้อนนะครับทนความร้อนสูง ซึ่งค่อนข้างแพงอยู่ นะครับ เท่านี้ก็จะแก้ปัญหาเครื่องบล็อกนี้ได้ครับ เครื่องรถจีนตัวนี้นะครับ ส่วนกองเครื่องใช้ตัวนี้ เทียบกับเครื่องตัวที่อยู่ในเฮนรี่นะครับ ถ้าใครหาไม่ได้ก็สั่งซื้อได้นะครับกับทางเพจ เดี๋ยวตอนติดเครื่องแล้วจะถ่ายให้ดูใหม่นะครับ ครับสวัสดีครับ